สวัสดีครับผมน้าโรจน์นะครับวันนี้เราก็อยู่ด้วยกันที่ ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับประชาอุทิศ 76 ทุ่งครุกรุงเทพนะครับเจอกันอีกแล้ววันนี้ก็แสดงว่าจะต้องมี เรื่องราวนะฮะให้ นะเพื่อนๆเสียตังค์กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้นะครับผมอยู่กับรอกเซิร์ฟ นะอันนี้ถามกันมาเยอะมาก น้าโรจน์มีรอกเซิร์ฟตัวไหนเด็ดๆเจ๋งๆบ้างเอามารีวิวหน่อยสินะเราก็ขายกันไปหลายรุ่นแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อนี้นั้นนู้นอะไรเงี้ยรีวิวกันไปเยอะมาก ทีนี้เรามาคุยใน scope ของราคาใน ราวๆสัก 2-3,000 บาท ประมาณนี้นะ พอดีว่า ก่อนหน้านี้นะผมเคยรีวิวของเจ้า Ryobi ตัว Aqua Power ไว้แล้วซึ่งมันจะมี2รุ่นถ้าใครเคยจำได้นะฮะ พูดง่ายว่ามีสีดำกับสีบรอนซ์ นะ แต่นี้มันเป็น2รุ่นนะฮะเราผมจำง่ายๆเป็นสีดำสีบรอนซ์สีบรอนซ์เนี่ยแพงกว่า สีบรอนซ์เนี่ยถูกกว่าสีดำจะแพงกว่านะครับ Aqua Power เนี่ยมันมีตัว เบอร์ 5,500 กับเบอร์ 6,500 แต่เมื่อก่อนเนี่ยตอนเรามารีวิวเนี่ยเรารีวิวแต่เบอร์ 5,500 นะครับปัจจุบันเบอร์ 5,500 ไม่มีแล้ว นะครับก็เป็นเบอร์ 6,500 แทนเพราะฉะนั้นขนาดของมันก็เลยใหญ่โตขึ้น นะครับ spool ก็เก็บสายได้มากขึ้นว่างั้นเถอะเราก็เลย จับไอ้เจ้ารุ่นนี้กลับมาแนะนำให้รู้จักกันอีกครั้งหนึ่ง นะฮะเพราะอันเก่ามันเบอร์ 5,500 ไงเนาะนะครับพร้อมกับบอกราคาไปด้วยเลยนะครับว่าก็ ความน่าใช้ของมันนะ อันดับแรกนะครับก็ขอแนะนำให้ทุกท่านนะครับรู้จักกับรอกรุ่นนี้ครับยี่ห้อคือ Ryobi นะครับรุ่น Pro Skyer เนี่ยก็คือมันจะมีอยู่2รุ่น Aqua Power ตัวที่เป็นรหัส SD นะฮะตัวที่เป็นรหัส SD ก็จะเป็นสีแบบนี้นะฮะ ให้เข้าใจว่าเลยว่าเป็นรหัส SD สีแบบนี้เดี๋ยวมันต่างกันยังไงเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟัง นะครับรอกเซิร์ฟนี่ spool ก็จะสูงๆเก็บสายได้เยอะๆนะส่วนAqua Power ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น LT โอ้โหแต่ถ้าหยิบปุ๊บรู้เลยนะเฮ้ยมันต่างกันยังไงวะโอ้นี่หยิบปุ๊บรู้เลยLT จะเป็นสีดำนะครับราคาสูงกว่าเยอะไหมไม่เท่าไหร่ไม่เยอะเท่าไหร่ อ้าวเริ่มต้นจากสเปคของเจ้าตัว ที่เรียกว่า SD ก่อนแล้วกันนะครับบอกราคาให้เลยแล้วกันว่ามันยังไม่ถึง 3,000 บาทเลย นะเจ้าตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ 2,000 ปลายๆ 2,900 บาทประมาณนี้นะครับแล้วแต่โปรโมชั่นแต่ละร้าน นี่ฮะเห็นไหมฮะเกลี่ยสายละเอียดนะฮะแล้วก็ตัว spool เก็บสายได้ เยอะมากนะครับถ้าเกิดว่าเป็น diameter เนี่ยนะ เจ้าเบอร์ 1.5 เนี่ย diameter 0.33 นี่เก็บสายได้390 เมตรเลยนะ 0.33 นะครับแต่ปกติเราใช้กันไม่ถึงเบอร์นี้อยู่แล้วเราใช้จุด 0.2 กว่าเพราะฉะนั้นเก็บได้ประมาณ500 กว่าเมตร นะครับหรือใครชอบสายใหญ่ก็เก็บได้300 กว่าเมตรนะครับรุ่นที่ผมถืออยู่นี่คือ SD ก็เป็นตัว standard นะฮะก็คือ ไม่มีอะไรหวือหวามากมายแต่ว่าก็เรียกได้ว่าเป็นรอกที่น่าใช้แล้วเพราะอะไร เพราะว่ามันมีให้ถึง6ลูกปืน นี่นะฮะมีให้ถึง6ลูกปืน พลังเบรกสไตล์เรียวบีก็ลงไว้แบบเหนียวๆหน่อยนะ คืออาจจะแบบไม่ได้ลงเยอะเวอร์วังอลังการเลยนะฮะก็ลงไว้พลังเบรกไว้ประมาณ10 กิโลรอบ5หมุนเนี่ย1ครั้งเนี่ยเจ้าโรเตอร์นะฮะก็จะหมุนไป นะ5รอบนะครับ อันนี้คือ Aqua Power ตัว SD ที่ราคา 2,900 นะ รอกเซิร์ฟที่ราคา 2,900 นะ ทุกวันนี้บอกเลยหายากมากนะครับ แล้วก็ตัวมีปรับ one way กลับตรงนี้ด้วยเผื่ออันตรายจากการสายเข้าไปพันกันหรืออะไรแล้วแต่ นะครับ ตัวนี้นะครับ แขนก็ย้ายข้างซ้ายขวาได้ปกติหัว spool ตีไกลแน่นอนรอกเซิร์ฟจะต้องจำเป็นมากที่จะต้องมีหัว spool เป็น ARC นะครับ ถ้าไม่ใช่ ARC ตีไม่ออกแน่นอน ตัวนี้เขียน Master of Japan นะครับ มีกล้องเห็นหน่อยนะเบอร์หน่อยนะเบรกก็เบรกหน้าแบบนี้แหละ พลังเบรกเนี่ยฮะเขาลงไว้10 กิโลจริงแต่จริงมันเกินอยู่แล้วแหละแต่ก็บิดเข้าไปเรื่อยๆนี่ก็ โอ้โหนึบตึบตึบตึบนะฮะ นะฮะ นะ คร่าวๆคร่าวๆคร่าวๆนะครับลื่นด้วยนะรุ่นลื่นด้วย6ลูกปืนนะ SD นะ ช่วงนี้ครับเราก็แยกไว้2,900 บาทนะ Aqua Power SD ต่อมานะครับ ที่เราเรียกว่าตัวสีดำตัวสีดำครับน้าโรจน์ตัวท็อปตัวท็อป แปลก่อนเลยแล้วกัน Gold Sky Aqua Power LT ก็ LT ก็คงจะคุ้นหูกันอยู่แล้วเนาะมันก็แปลว่า Light and Touch นะฮะก็ มันเบาด้วยมันแข็งแรงด้วยนะฮะ touch ก็ touch ก็แปลว่าแข็งแรงนะ light ที่แปลว่าเบานะครับ เบอร์ 6,500 นี่นะฮะ diameter สายนี่ก็คือพอๆกับตัวนู้นเลย <coughs> เก็บสายเท่ากันเลย แต่พลังเบรกตัวนี้รุ่นนี้เขาลงมา52 โลนะพลังเบรกลง52 โลนะครับ แล้วก็ลูกปืนมา8ลูกเลย นะฮะเราดูน้ำหนักนะฮะตัวนี้488 กรัม เมื่อกี้เนี่ยมัน545 กรัมเห็นไหมต่างชัดเจนเลยนะครับรุ่น SD กับรุ่น LT เพราะฉะนั้นรุ่น LT เบากว่า ใช่ไหมใช่ไหมแต่ก็ ตอนนี้ข้างเยอะหน่อยอ่ะ รอบ5เหมือนกัน รอกเบอร์ 6,500เหมือนกันถูกผลิตจากวัสดุอะไรมันทำไมถึงเบากว่า ก็เขาพัฒนาขึ้นมานะอีก step หนึ่งนะฮะอย่างที่ body เนี่ย นะฮะโครงสร้างตัวนี้เขาเนี่ย เห็นได้ชัดเลยนะแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ ตัวนี้เบากว่า เป็นเบากว่าเป็น100 กรัมอ่ะ เนาะ เบากว่าโอ้โหเบากว่าต้องเป็นอ๋อไม่ถึง ประมาณ60-70 กรัมประมาณนี้ นะครับ ตัวนี้ก็อันประมาณคล้ายๆก็ เป็นเสื้อคล้ายๆพวก คาร์บอน Kevlar อะไรพวกนี้นะมันก็เลยทำให้มีความรู้สึกเบาแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับย้ายแขนซ้ายขวาได้ ถ้าหมุนอย่างเงี้ยจะรู้เลยว่าไอ้เจ้าตัว Aqua Power LT เนี่ย มันลื่นกว่าครับสนนราคาอยู่ที่ 3,500 บาท นี่ฮะเป็นรอก เซิร์ฟนะฮะ ผมขอเรียกว่ารอกเซิร์ฟ จากแบรนด์อาทิตย์อุทัยนะฮะญี่ปุ่นนะฮะก็ โคตรถูกผมบอกเลยนะ ถูกมากนะในหัว spool จะต้องเป็นอย่างนี้นะครับสไตล์ของ รอกเซิร์ฟนะเอาไปประกบกับคันเบ็ดแบบไหนนะครับน้าโรจน์ รีวิวรอกแล้วไม่รีวิวคันเหรอคันให้ท่านไปย้อนดู มันจะมีคันเซิร์ฟอยู่หลายรุ่นนะครับราคาไม่แพงด้วยประมาณ 2,000 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ 2,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาทก็มีก็ประกบเข้าไปเลยแล้วก็ หวดกันให้ลืมบ้านเลขที่ไปเลย ก็วันนี้นะฮะก็คงจะคร่าวๆมาบอกไว้ว่า เจ้าเรียวบีเนี่ย Aqua Power เนี่ยที่เป็นรอกเซิร์ฟเรียวบีรอกเซิร์ฟเรียวบีที่เราเล่นติดปากกันเนี่ย แล้วขาดตลาดไปช่วงนึงด้วยนะถึงจะเป็นเบอร์ 5,500 ก็ขาดตลาดไปช่วงหนึ่งใครที่ตามหาอยู่ นะครับเบอร์ 6,500 มาแล้วนะจ๊ะก็ที่เป็นเจ้าของกันหน่อยแล้วกันในราคานี้ค่าส่ง100 เดียวทั่วประเทศบอกเลยว่ามันแข็งแรงมาก นะนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูขนาดรุ่น LT นะฮะนี่ นะฮะถอดฝา ให้ดูแล้วครับว่าระบบคลิกเสียงข้างในเป็นยังไงนะ นี่ตัวกดแผ่นกดเบรกนะฮะนี่ครับปิดเป็นเบรกหน้านะครับตัว spool มีน้ำหนัก ชนิดที่เบามากนี่ให้ทางกล้องดู เนี่ย เหมือนไม่ใช่ spool นะฮะนี่ระบบสปริงแข็งแรงนะครับตัวคลิกเสียงนะครับแล้วดูนี่ครับ นะครับมีลูกปืนด้วยนะครับตรงนี้ก็มีลูกปืนอีกนะเห็นไหม นี่คือลักษณะการเขาเรียกว่าความแข็งแรงนะ ของระบบการทำงานของรอกเซิร์ฟเขาเห็นไหมฮะ ตัวนี้ซ้อนสองชั้นเลย นะซับตรงนี้มีชั้นหนึ่งเห็นไหมฮะนี่มีรางขึ้นลงเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเสถียร เห็นไหมฮะ ควบคุมการขึ้นการลงทำไม่ให้สายนะฮะไปย้อนกลับไปพันใต้ spool ทำให้เกิดความยุ่งยากได้เพราะว่า บางคนใช้ เยอะไงใช้สายเอ็นไม่ได้ใช้ PE บางทีสายเอ็นมันก็มีโอกาสหงิกงอนะมีโอกาสลมปลิวม้วนเข้าในการใช้งานจริงอะนะหน้าหาดนะหน้างานของท่านอ่ะไอ้ตัวนี้มันจะช่วยได้มีตัวเสียบหรืออะไรช่วยได้มันจะไม่ให้พัน ตัว spool นะครับอันนี้คือ ส่วนของรุ่น LT นะครับนี่อันนี้ส่วนของรุ่น SD ล่ะ SD เขาบอกผมก็มีเหมือนกันครับผมนี่ครับ เห็นไหมฮะมีเหมือนกันเลย นะครับแม้กระทั่งที่เป็นรุ่น SD นะนี่ก็คือข้อดีของรอก เซิร์ฟนะฮะ เรียวบีนะครับก็แนะนำให้ใช้เลยแหละแนะนำเลยแหละเดี๋ยวเป็นทางเลือกเลยใครที่กำลังจะซื้อรอกเซิร์ฟสักหนึ่งตัวนะครับที่งบประมาณไม่เกินครึ่งหมื่น บอกเลยตัวนี้จิ๋วๆเลยชิวๆมาก2-3,000 บาทที่ซื้อพวกนี้ใช้คุ้มค่ามากครับผมนะฮะแล้วก็ ไม่ต้องไปแบกน้ำหนักกันหนักๆมากๆนะเดี๋ยวนี้รอกเซิร์ฟน้ำหนักเบาแค่นี้เองไม่ถึงครึ่งกิโลโอเคผมน้าโรจน์ไปก่อนก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับประชาอุทิศ 76 ทุ่งครุกรุงเทพเดี๋ยวเรามีรีวิวอะไรก็กดติดตามและกดกระดิ่งนะจะได้อัปเดตข้อมูลบางทีมีของถูกๆมาขายหน้าไลฟ์สินค้ารีวิวจะได้แจ้งเตือนด้วยนะฮะฝากไปด้วยนะฮะ ทั้ง subscribe YouTube ก็กดติดตามเพจ Facebook เราชื่อร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นี่แหละใครจะมาที่ร้านก็กด Google Map พิมพ์ชื่อร้านมาได้เลยกด GPS นำทางมาได้เลย นะครับส่วนใน YouTube ก็ subscribe กันมาตอนนี้ประมาณ 7-8 หมื่นท่านแล้วขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์เหมือนเดิม นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าจะมารีวิวรอกคันสายเหยื่อ อุปกรณ์ accessory เสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยจะพาไปเที่ยวกับไปด้วย นะครับอย่าลืมติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับผมส่วนผมน้าโรจน์วันนี้นะครับกับร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์ต้องไปก่อนอย่าลืมนะครับเจอกันทุกเกือบทุกคืนในไลฟ์สดของ Facebook นะร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์ถ้าไม่ติดงานอะไรก็1 อาทิตย์ก็จะไลฟ์ประมาณ 4-5 วันเหมือนกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ